ยายดวงดาว
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ยายดวงดาว จะมาเล่าพุทธทำนาย ให้ท่านทุกๆคนฟังเริ่มเลยนะคะ พุทธ เว้าลาวเนาะค่ะเนาะ พุทธทำนายนั่น เพิ่นได้ทำนายว่า เรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองเพิ่นว่า อ่านในหนังสือเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะไปมันจำบ่ค่อยได้เด้อค่ะ อันเทวดาได้ทูลพระอินทร์ว่ามนุษย์ทำบุญแค่สามส่วน แต่ ทำบาปเจ็ดส่วนจากนี้พระอินทร์ได้สร้างลงโทษมนุษย์ใจบาป หยาบช้าถึงเก้าข้อ ข้อที่หนึ่ง จะเกิดลมแรงแผ่นดินไหวข้อที่สองจะเกิดอัคคีภัย ข้อที่สามจะเกิดอุทกภัย ข้อที่สี่จะเกิดฟ้าผ่า ข้อที่ห้าร้อนมากหนาวมากเพิ่นว่า ข้อที่หกจะเกิดสารพิษไปทั่วโลกอืม จะตายทั่วโลกค่ะ ข้อที่เจ็ดจะเกิดโรคภัยต่างๆทั่วโลก ข้อที่แปดข้าวยากหมากแพงหากินยากอยู่ยากกินยาก ข้อที่เก้า ทะเลาะวิวาท บาดหมางจะทวีขึ้น เท่าทวีคูณ ปีจอต่อปีกุลเพิ่นว่ามนุษย์ท่านใด บ่อยู่ในศีลธรรม จะเกิดความทุกข์โรคภัยไข้เจ็บอุปสรรคต่างๆแล้วแต่กรรมที่ตนก่อขึ้น ต่อจากนี้คนรวยจะได้นั่งไห้ พอคนที่ไม่บ่มี จะกินจะมาทำร้ายปล้นจี้ฆ่าปาดคอ เออก็ให้ระวังเพิ่นว่า จากนี้ไปเอ่อเพิ่นว่าปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบ แผ่นดิน ทั่วโลก ในประเทศไทยนำ จะยุบ ประเทศไทยจะเหลือประชากรเหลือประชากร สิบเปอร์เซ็นต์ คนที่รอดก็จะดี พอมีศีลธรรมสติก็ดีผู้จะรอดคือผู้มี ธรรมมีศีลมีธรรมปฏิบัติธรรมบำเพ็ญภาวนารักษาศีล กินเจ คนที่เก็บเงินเก็บทอง เอาไว้ต่อไป อ่าสิบ่มีความหมายเพิ่นว่า เมื่อเข้าสู่ยุคศรีวิไลเงินทอง จะบ่มีค่าบ่มีค่าเลยเพิ่นว่ามันสิบ่มีค่า อ่าบุญกุศลเท่านั้นที่จะช่วยซอยเจ้าได้บุญกุศลเท่านั้นที่จะซอยเจ้าได้เพิ่นว่า ถ้าไผ บ่อยู่ในศีลในธรรมหรอ เพิ่นสิลงมาเก็บมนุษย์เพราะเพราะว่ายุคนี้เพิ่นบอกว่า ยุค สุดท้ายกับสุดท้าย วันสิ้นโลก จะมาถึงแล้ว อีกบ่นานมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนี่ ก็จะเกิดความทุกข์ทรมานโรคภัยต่างๆสิคุกคามเข้ามาอย่างหนักต่อไปนี้เพิ่นว่า ให้ค่อยเบิ่งไป โรคนั่นโรคนี่จะคอยมามาเรื่อยๆมาเป็นระยะระยะ เพิ่นจะมาเก็บเอามนุษย์เพราะว่ามนุษย์ทุกคนนี่บ่ แต่ละคนจะมีบาปของไผของมัน แล้วแต่ผู้ใดก่อกรรมทำเวรไว้ ผู้ใดเฮ็ดกรรมเฮ็ดเวร หนักก็จะได้รับหนัก ผู้ใดเฮ็ดเบา ก็ไปตามกรรมของแต่ละคน มิฉะนั้นเพิ่นบอกว่าให้ทุกคนนี่ฮักกัน แพงกันอยู่ในศีลกินในธรรมอืม พุทธทำนายเพิ่นก็บอกไว้อีกอย่างหนึ่งว่าปีสี่หนึ่งเป็นการลองสี่สองระวังโตสี่สามให้เตรียมพร้อม ซ่อมไปเด้อลุงป้าเอาอาพ่อแม่ตามกระแสเรื่องเขาพระคุณเจ้าได้กล่าวขาน แม่นสินอนอยู่บ้านตึกใหญ่หลังสูงก็บ่มีความสุขดังเดียวกันแท้โลกมันแปรปรวนปีนเป็นไปได้หลายอย่างบ่มีทางสิแก้สุดแท้ตั้งแต่กรรมเพิ่นว่า เพิ่นจังซ้ำแล้วซ้ำให้เฮาหำภาวนาให้ศึกษาทางธรรมคำแรงแง่งเศร้า หนักหรือเบาให้ค่อยฟังไปถอนตามคำสอนองค์พระเจ้ากล่าวเป็นเรื่องเล่าเกิดขึ้นเมืองบ้านสิหวั่นไหว จนสัตว์อยู่บ่ได้ในโลกชมพู่อยู่ในหูในห้อยสมอยตายหมดเกลี้ยงเพิ่นว่า ฝูงหมู่เวียงวังกวงนครหลวงสิมางมุนกรุงเทพมหานครสิเกิดวุ่นจมหมิ่งดังทะเล เป็นตะสงสารเดฝูงหมู่ชาวมนุษย์ไพ่สิมาเป็นชุดๆคอยทวีไปหน้า เอ่อปีสี่สามเด้อลุงป้าถึงเวลาให้เตรียมทาก้อนน้ำแข็งสิมาจากขั้วโลกเหนือโลกใต้ ไฟก็สิไหม้แผ่นดิน ตลอดหมดทุกสิ้นอยู่ในโลกโลกามีนาวาไหลลิ้นทับถมจมหมิ่งเพิ่นว่า ว่าโยกิ่งพระสุธาฟ้ากะนำเกิดจากเวรกรรมมนุษย์ได้สร้างไว้หลายร้อยหมื่นปี เหตุมันเป็นจังซี่จังได้เกิดภัยหลวงเขามาท่วงเอาคืนหนี้สินสะสมไว้ เป็นปัจจัยทำให้วิญญาณได้เขียวขุ่นโลกมนุษย์เกิดวุ่นทวีขึ้นอย่างแรงเพิ่นว่า บางแห่งเกิดแห้งแล้งไปทั่วอาณาจักรสิมีฝูงมารยักษ์เบียดเบียนเบียดเบียนชิงแย่ง เกิดไฟแดงทะยานขึ้นกลางเวหามัวมืดทุกสิ่งอย่างจมหมิ่งลงน้ำดังหอย ส่วนที่เหลือก็ยิ่งมีหน่อยๆมีอยู่เป็นเกาะๆไผผู้ทำบุญหลายจังสิยั่งเหลือข้าง ทางภาคกลางดินไหลเคลื่อนดังสะเทือนเฮืองหุงไฟมานี่กันลุกพุ่มมีคนล้มเท้าตาย คนทางภาคใต้มีฟ้ายุมีพายุฝนหนักภูเขาหักเพพังมุนทลายตายเกลี้ยง เอ่อเสียงดังก้องทางเวหามัวมืดเอ่อ ทุกสิ่งอย่างจมหมิ่งลงน้ำดังหอย อ่า ต่อจากนี้ไปเพิ่นว่าให้ซ่อมเบิงจะมีอิหยังเกิดขึ้นหลายอันหลายอย่าง มนุษย์สิอยู่ยากกินยากต่อไปนี้ผู้ใดรวย ก็อยู่ยากผู้ใด